คุณผู้ฟังเคยสงสัยไหมครับว่าเสือสมิงคืออะไรกันแน่ มันคือเสือจริงๆที่กินคนจนติดใจ หรือเป็นวิญญาณร้ายที่สิงอยู่ในร่างเสือ หรือเป็นคนที่กลายร่างเป็นเสือ คำตอบก็คือ ถูกทุกข้อเลยครับ คำว่าสมิงเนี่ยจริงๆแล้วไม่ได้จำกัดอยู่แค่เสือนะครับ มันเป็นคำโบราณที่ใช้เรียกวิญญาณร้ายที่สิงสู่ในร่างของสัตว์ โดยเฉพาะสัตว์ที่ดุร้ายอย่างเสือ โบราณท่านเชื่อว่าเมื่อเสือตัวไหนดุร้ายเป็นพิเศษ และเริ่มล่าคนเป็นอาหาร ดวงวิญญาณของคนที่ถูกมันฆ่าและกิน จะไม่ได้ไปไหน แต่จะถูกกักขังไว้ในร่างของเสือตัวนั้น ทับถมกันไปเรื่อยๆ จนเสือตัวนั้นมีพลังอาคมแก่กล้าขึ้น กลายเป็นเสือสมิงโดยสมบูรณ์ ในสมัยก่อน วิชาอาคมสายสัตว์เดรัจฉาน โดยเฉพาะวิชาเสือ เป็นวิชาที่ทรงพลังและน่าเกรงขาม ผู้มีวิชาจะสามารถหยิบยืมพลังของเสือมาใช้ได้ ทำให้มีพละกำลังมหาศาล ร่างกายคงกระพัน แต่ของแบบนี้มันมีราคาที่ต้องจ่ายครับ ว่ากันว่าผู้ที่ฝึกวิชาสายเสือ หากปฏิบัติผิดขั้นตอนหรือตบะแตก ควบคุมจิตใจตัวเองไม่ได้ ของจะเข้าตัวครับ คุณไสยที่ฝึกมาจะย้อนกลับมากัดกินผู้ใช้ กลืนกินความเป็นมนุษย์ไปทีละน้อย จนในที่สุด พวกเขาก็จะกลายร่างเป็นเสืออย่างสมบูรณ์ แต่ไม่ใช่เสือธรรมดานะครับ เป็นเสือที่มีจิตใจและความทรงจำของมนุษย์อยู่ แต่มันไม่ใช่ความทรงจำที่ดีงามนะครับ มันคือความกระหาย ความโกรธแค้น และสัญชาตญาณดิบ นั่นแหละครับ คือเสือสมิงประเภทที่หนึ่ง คนกลายเป็นเสือ แล้วมันมีแบบอื่นอีกไหม มีสิครับ และแบบที่สองนี่แหละ ที่เป็นเหมือนกับดักกลางป่าที่อันตรายที่สุด เราเรียกมันว่า วิญญาณพเนจรเข้าสิง เรื่องมันมีอยู่ว่า เมื่อมีคนตายในป่า ไม่ว่าจะด้วยไข้ป่า ถูกสัตว์ทำร้าย หรือหลงป่าจนตาย หากวิญญาณของเขาไม่ได้ไปผุดไปเกิด และยังคงวนเวียนอยู่ในป่า ด้วยความอาฆาตหรือหิวโหย วิญญาณดวงนั้นจะพยายามหาร่างเพื่อกลับมามีตัวตนอีกครั้ง ทีนี้ถ้าเผอิญมีเสือตัวหนึ่งไปกินซากศพของคนคนนั้นเข้า โบราณท่านว่าจะเกิดการเปิดช่องครับ วิญญาณของผู้ตายจะสามารถแทรกซึมเข้าไปยึดครองร่างของเสือตัวนั้นได้สำเร็จ กลายเป็นเสือสมิงอีกประเภทหนึ่งที่น่ากลัวไม่แพ้กัน